สวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิท่วมประถมนะครับ วันนี้นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในการเล่าข่าวนะ เพราะวันนี้นะครับทาง autolifethailand.tv นะครับมีข่าวคราวเกี่ยวกับยอดขายรถยนต์ในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ มารายงานให้แฟนๆได้รับทราบนะครับ เพราะว่ามีตัวเลขบางตัวเลขที่น่าสนใจมากๆ และบางตัวเลขก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ในชีวิตการทำข่าวนะ ผมยังไม่เคยเห็นตัวเลขยอดขายบางตัวอย่างนี้เลย นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าตลาดรถกระบะในเดือนตุลาคมนั้นเป็นอย่างไรนะครับ แน่นอนครับเจ้าตลาดยังคงเป็นเจ้าเดิมนะ แต่มีความสนุกสนานมากขึ้นทีเดียวนะครับ เพราะ Isuzu นะครับยังครองความเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดรถกระบะอยู่นะ ในเดือนตุลาคมนะ มียอดขายทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คัน เพิ่มขึ้นมาจากปีที่แล้วนะ เทียบกับเดือนตุลาคมของปีที่แล้วเนี่ย เพิ่มขึ้นมาถึง ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามองไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา อีซูซุยอดขายลดลงนะ กระบะเนี่ย สิงหาก็ขายได้ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด คัน เดือนนี้เดือนกันยานะครับ ขายได้ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คัน เออ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะ ยอดขายลดลงเล็กน้อย ที่น่าสนใจมากๆคือ โตโยต้าครับ ที่ตามมาตลอดเนี่ยนะครับ ในเดือนกันยายนนะ โตโยต้ามียอดขาย หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คัน น้อยกว่า อีซูซุ เจ็ดร้อย คันเท่านั้นนะ หายใจรดต้นคอมากๆ เพราะเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โตโยต้ายังมียอดขายอยู่แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า คันขณะที่ อีซูซุในเดือนสิงหาขาย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด คัน ห่างกันอยู่ สามพัน คัน ในเดือนสิงหาคมนะ ห่างกัน สามพัน คัน ระหว่างโตโยต้ากับ อีซูซุ แต่ในเดือนกันยา โตโยต้ามียอดขายที่ห่างจาก อีซูซุเนี่ย หกร้อย คันเท่านั้น โห หายใจรดต้นคอแล้วนะ ในส่วนของโตโยต้านะครับ นี่ถือว่าทำการบ้านมาดีนะผู้บริหารโตโยต้านะครับได้บอกกับผมนะถึงสาเหตุที่ยอดขายรถกระบะโตโยต้าเนี่ยลดลง ก็เนื่องจากว่าเขาไม่สามารถผลิตได้เพียงพอกับปริมาณยอดขายนะครับ ก็คือยอดผลิตน้อยกว่ายอดขายนั่นเองทำให้แกปมันค่อนข้างที่จะห่าง เขาก็เลยบอกว่าในวันนี้เนี่ยโตโยต้ากลับมาเพิ่มกำลังการผลิตในส่วนของ โตโยต้า Revo Rocco เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการเพิ่มกำลังการผลิต และในเดือนกันยายนเนี่ย หนึ่งสามหนึ่งแปดห้า อีซูซุ หนึ่งสามแปดเจ็ดห้า ว้า สนุกสนุกหายใจรดต้นคอมาแล้วนะครับ ในส่วนของ โตโยต้านะ ยอดขายของ โตโยต้า Rocco นะครับ ในส่วนของกระบะเนี่ยในเดือนกันยานะ ที่ผมเรียนให้ทราบ หนึ่งสามหนึ่งแปดห้า นะ เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ เอาสิ เอากับเขานะ ตอนนี้เนี่ย อีซูซุไม่ง่ายเลยนะครับ ในครั้งที่ผ่านมาผมบอกว่า อีซูซุเนี่ยเปิดตัวกระบะตัว X Series ต่างๆนะครับ จะน่าจะทำให้การทิ้งห่างของยอดขายกระบะระหว่าง D-Max กับ Revo Rocco เนี่ยห่างกันเยอะขึ้นแต่มาดูยอดขายจริงๆแล้วเนี่ย เอ๊ะ ในเดือนกันยาเนี่ยหายใจรดต้นคอมาแล้ว น่าสนุกแล้วว่า ในเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นอย่างไรแหมเบียดกันมาขนาดนี้แล้วสนุกมากๆอันดับสามและอันดับสี่ของตลาดรถกระบะก็มีการเปลี่ยนแปลงในเดือนที่ผ่านมานะครับในเดือนกันยายนเนี่ยกระบะ Ford Ranger ขยับขึ้นมาเป็นอันดับสามแล้วนะ จากเดิมเขาอยู่อันดับสี่ ตอนนี้ Ford Ranger ขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับสามคือมียอดขายทั้งสิ้น สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ คัน ถึงแม้ว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเขาจะตกไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ในเดือนกันยาเขาขึ้นมาเป็นอันดับสามของตลาดรถกระบะเมืองไทยแล้วขณะที่เดือนสิงหาคมเนี่ยเขาขายอยู่แค่ สองพันแปดสิบเก้า คันเท่านั้นนะขึ้นมาก็สามร้อยคันนะครับก็ขยับขึ้นมาเลยว่าเป็นอันดับสามทันทีและผู้ที่ครองตำแหน่งอันดับสามเมื่อครั้งที่แล้วและตกมาเป็นอันดับสี่ในเดือนกันยายนเป็นใครไม่ได้นอกจาก Mitsubishi Triton นะครับที่มียอดขายในเดือนกันยายน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คันลดลง ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วและในเดือนสิงหาคมนะครับ Triton เนี่ยขายไปได้ สองพันสองร้อยห้าสิบห้า คันก็แปลว่าเดือนกันยายนเนี่ย Triton ขายลดลงลดลงไปเก้าสิบคันลดลงเก้าสิบคันนี่เสียตำแหน่งอันดับสามเลยนะโอ้โหนี่เสียของเหมือนกันนะเนี่ยนี่ Triton ก็เหนื่อยนะครับเพราะ Ford เองเขาก็ขยับตัวแรงเหมือนกันก็น่าสนใจครับว่าตลาดกระบะปีนี้จะเป็นอย่างไรนะไททันหล่นมาอันดับสี่อันดับห้านะครับเป็นใครไม่ได้นอกจากนิสสันนาวาร่า นิสสันนาวาร่าขายได้ในเดือนกันยายนนะครับแปดร้อยเจ็ดสิบสี่คันลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะมากๆกันยาปีที่แล้วเนี่ยนาวาร่าขายได้ หนึ่งพันหกร้อย กว่าคันปีนี้ขายเหลือแค่แปดร้อยเจ็ดสิบสี่คันแต่ก็เข้าใจได้นะครับถ้าจะมองกันแบบเข้าใจได้นะเพราะว่านาวาร่าเนี่ยกำลังเตรียมที่จะเปิดตัวรถกระบะนาวาร่าในตัวของ Minor Change ที่จะมาใช้เครื่องยนต์ สองจุดสาม ดีเซลเทอร์โบนะครับที่ใส่ใน Nissan Terra อยู่ในเดือนหน้านี้เขาเปิดตัวแน่ๆวันนี้ก็มีภาพหลุดออกมาเต็มไปหมดแล้วก็อย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบว่านาวาร่าจะมีการเปิดตัวเจ้า Minor Change นะครับในงานมหกรรมยานยนต์ที่จะถึงนี้นะในเดือนพฤศจิกายนก็น่าสนใจดีนะครับว่าเขาจะเปิดตัวมาในราคาขนาดไหนในรูปแบบไหนแต่ในวันนี้ที่ยอดขายแปดร้อยเจ็ดสิบสี่คันเนี่ยเพราะว่าหนึ่งนะเขาไม่มีรถขายเพราะอยู่ในช่วงของการเคลียร์สต็อกเจ้าดาวร่าโฉมปัจจุบันอยู่เป็นเหตุให้เชื่อได้ว่าเขาไม่มีรถส่งมอบนะครับก็คือรอลูกค้าให้ซื้อในตัวใหม่ก็เหลืออยู่แค่แปดร้อยเจ็ดสิบสี่คันจากเดือนสิงหานะยังขายได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า คันกันยาเหลือแปดร้อยเจ็ดสิบสี่คันก็ว่ากันไปนะครับในช่วงนี้ถือว่าเป็นเรื่องของการตลาดต้องรอวัดใจกันในตัว Minor Change นะครับของเจ้านิสสันนาวาร่านะเครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตรดีเซลเทอร์โบหน้าตาใหม่ไฟท้ายใหม่ไฟหน้าใหม่ภายในมีการปรับเปลี่ยนอยู่พอสมควรว่าจะสามารถที่จะดึงยอดขายให้กลับมาอยู่ในหนึ่งในสี่ของตลาดรถกระบะเมืองไทยได้หรือเปล่าต้องรอลุ้นกันนะครับเพราะไม่ง่ายตลาดนี้ไม่ง่ายเดี๋ยว Ford เขามีเปิดตัวใหม่แน่ๆ Navara มีเปิดตัวใหม่แน่ๆผมอยากรู้เหลือเกินว่าหลังจากที่ Product ใหม่ของรถกระบะพวกนี้ออกมาสู่ตลาดเนี่ยใครจะเป็นเบอร์สี่ ใครจะเป็นเบอร์ห้านะครับเพราะเบอร์สามเนี่ยผมยังเชื่อว่า Ford กับ Mitsubishi เนี่ยเขายังเบียดเบียดกันได้อยู่นะครับแต่เบอร์สี่เบอร์ห้าเนี่ย น่าสนใจมากว่าใครจะสามารถครองใจลูกค้าคนไทยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ น่าสนใจน่าสนใจ ส่วนอันดับ หก ในตลาดกระบะนะ Mazda เจ็ดร้อยแปดสิบหก คัน งงครับตัวเลขนี้ เจ็ดร้อย กว่าคันนะ เดือนสิงหาคมเนี่ย แปดสิบเก้า คันเองอะ่ะ พอมากันยามาไงวะเนี่ย เจ็ดร้อยแปดสิบหก คัน เพิ่มขึ้นมาตั้ง เจ็ดร้อย คัน น่าจะเป็นการเคลียร์สต็อกของ dealer ทั้งหลายแล้วล่ะ เพราะว่าเขาก็ต้องรอตัวโฉมใหม่ New Model เลยในปีหน้าว่าเจ้า Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร ราคาเป็นอย่างไร ออปชั่นและเครื่องยนต์ใส่มาจะมีพละกำลังตัวเลขเทียบเท่ากับของ Isuzu หรือเปล่า เพราะเขาใช้เครื่องยนต์เดียวกันอยู่แล้ว แต่ไม่รู้มีการปรับจูนแบบไหนนะครับ ผมก็อยากเห็นเหมือนกัน นะก็อยากรู้อยากรู้ว่า Mazda เขาจะ set up เจ้าตัว บี ที ห้าสิบ มาอย่างไร เพราะยังไงเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดีเซลเทอร์โบมาแน่นอน เครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตรดีเซลเทอร์โบมาแน่นอน แต่เครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยจะใส่อยู่ในเจ้าตัวขับ สี่ สี่ ประตูยกสูงรุ่นเดียวเท่านั้น นอกนั้นใส่ หนึ่งจุดเก้า ทั้งหมด โอ้โห แล้วมันจะซูมยังไงไหวเนี่ย ซูมซูมเนี่ย หนึ่งจุดเก้า ดีเซลเทอร์โบของ Isuzu ไม่ได้มีจุดเด่นในเรื่องของการขับขี่แบบสนุกสนาน มีจุดเด่นในเรื่องของความประหยัดเท่านั้น ก็ยังไม่รู้ว่าบุคลิกของซูมซูมใน Mazda บี ที ห้าสิบ เนี่ยจะเป็นอย่างไร ก็ต้องรอดูแผนการตลาดของ Mazda เขานะครับ และค่ายสุดท้ายนะครับ อันดับ เจ็ด นะครับ คือ Chevrolet Colorado ที่เลิกทำตลาดไปแล้ว ขายได้ สามร้อยสิบสี่ คันนะครับ ในขณะที่เดือนสิงหาคมขายอยู่ที่ สองร้อยสิบ คัน ตัวเลขนี้นะครับ เมื่อรวมตลาดรถกระบะในเดือนกันยายนนี้นะ ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยมียอดขายกระบะทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบห้า คัน เพิ่มขึ้น สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ฮ่อน่อไม่น้อยไม่น้อยถือว่ามาดีถือว่ามาดี และถ้ารวม เก้า เดือน ตั้งแต่มกราคมจนถึงกันยายนนะ สองแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ คัน แต่ถ้าเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว เก้า เดือนของปีที่แล้ว ยอดขายตกลงไป ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ยังเหนื่อยอยู่นะครับ ตลาดรถยนต์เรายังเหนื่อยอยู่นะ ในส่วนของกระบะนะครับ ยังต้องสู้กันอีกหลายยก ยังต้องสู้กันอีกเยอะนะว่าในช่วง สาม เดือนที่เหลือเนี่ยเราจะตีตื้นกลับมาให้ตลาดรถกระบะเมืองไทยเนี่ยเทียบเท่ากับยอดขายปีที่แล้วได้หรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องลุ้นกัน แต่โอเคครับ เดี๋ยวจะมี product ใหม่ของรถกระบะเนี่ยเข้ามาในตลาดแน่ๆ ตรงนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูว่าจะกระตุ้นตลาดได้มากน้อยแค่ไหน และไม่ได้มีแค่ยอดขายกระบะครับท่านผู้ชมครับ แหม autolifethailand.tv ไปสืบไปหามา ขอรายงานยอดขายรถ พี พี วี หรือว่ารถกระบะดัดแปลงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไร ยอดขายรถ พี พี วี นะครับในเดือนกันยายนนะ เบอร์หนึ่งยังเป็นใครไม่ได้ครับ นอกจาก Toyota Fortuner โฉมใหม่นะครับ มียอดขายทั้งสิ้น สองพั พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มขึ้นจากเดือนสิงหาด้วยนะ สิงหาเนี่ยเขาขายได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คัน เบอร์สองใครครับท่านผู้ชมครับ Mitsubishi Pajero Sport แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ค่ายนี้ให้ออปชั่นที่ดีเหลือเกินในส่วนของรถ พี พี วี ราคาเขาก็ดี ออปชั่นเขาก็ดี แต่หน้าตาหรือว่าแบรนด์เขาอาจจะสู้กันไม่ได้นะครับทำให้มียอดขายทั้งสิ้นนะในเดือนกันยายนเนี่ย เก้าร้อยห้าสิบเก้า คัน แต่นะ เก้าร้อยห้าสิบเก้า คันนะครับ ลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โหเหนื่อยเหมือนกันนะ ตกไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อเทียบปีที่แล้วนะ แล้วถ้าเป็นเทียบเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาล่ะ เขาขายอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสี่ คัน ยังใจชื้นมาหน่อย เพราะว่ายอดขายในเดือนกันยาเนี่ยขยับมาอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าคัน เอ้า เอา เอา ก็พอไหวอันดับสามครับท่านผู้ชมครับ Ford Everest Ford Everest ขายได้ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คันนะครับ เติบโตเพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันจากปีที่แล้วนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าเดือนสิงหาคมล่ะ เขาขายได้ ห้าร้อยสามสิบสาม คัน ก็แปลว่าเดือนกันยาเนี่ยขายน้อยกว่า อ่าว่ากันไปนะครับ ก็ยังต้องสู้กันอีกหลายยกนะครับ ในส่วนของ Ford นะ ต้องสู้กันอีกเยอะ อันดับสี่ครับ Isuzu Mu-X ครับ ขายได้ สองร้อยหกสิบแปด คันนะครับ ลดลงจากปีที่แล้ว ห้าสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และขายน้อยกว่าในเดือนสิงหาคมนะ เพราะเดือนสิงหาคมเขาขายอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง คัน ตัวเลขที่ลดลงไปเหลือแค่ สองร้อยหกสิบแปด คันนั่นน่ะ เข้าใจได้ เพราะเขากำลังจะเปิดตัวเจ้า Isuzu Mu-X โฉมใหม่ เจเนเรชันใหม่เนี่ยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้แล้วนะครับ อีกไม่กี่วันนี้เขาก็เปิดตัวแล้วดังนั้นเนี่ยยอดขายในเดือนกันยายนเนี่ยก็คือสต็อกที่เหลือเท่านั้นเอง ก็เลยต้องลดน้อยลงไปตามตัวเลขนี้ เราจะต้องไปรอลุ้นนะครับว่ายอดขายของ Isuzu คือเจ้า Mu-X ใหม่เนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ยต้องไปวัดใจกันว่า Mu-X โฉมใหม่เนี่ยจะขึ้นเป็นที่สองได้ในตัวเลขเท่าไหน แต่ผมเชื่อว่าไม่ขึ้นที่หนึ่งแน่ๆ เพราะ Mu-X ยังไงเนี่ยยังความแข็งแรงในส่วนของ พี พี วี นะ ยังสู้ Toyota Fortuner ไม่ได้ตรงนี้ก็ต้องวัดกันว่าเขาขึ้นเบอร์สองที่ตัวเลขเท่าไหร่ จะทิ้งห่าง Mitsubishi Pajero Sport ได้มากน้อยแค่ไหน มาลุ้นกัน แต่ท่านผู้ชมครับ เป็นครั้งแรกนะที่ผมจะต้องบอกว่าเห็นตัวเลขนี้แล้วสะเทือนใจเหมือนกันนะ กับตัวเลขของ Nissan Terra Nissan Terra เนี่ยเป็นรถ พี พี วี ที่ทางผู้บริหาร Nissan เนี่ยอย่างคุณราเมศประธาน Nissan Motor ประเทศไทยบอกว่าเขาต้องการใช้ Nissan Terra เนี่ยอยู่ในกลุ่มของทั้ง พี พี วี และ เอส ยู วี เขาถึงเลิกผลิต X-Trail ไปนะครับ เลิกขาย X-Trail ไปเพราะว่าหวังว่าจะเอา Terra เนี่ยมาขายแทนกัน เพราะกลุ่มลูกค้าเมืองไทยเนี่ยทางนิสสันมองว่าค่อนข้างที่จะกินกันเองนะครับ ทั้งรถ พี พี วี เอง รถ เอส ยู วี เองกินกันเอง นิสสันก็เลยบอกว่าในส่วนของ X-Trail ฉันไม่ขายละ เพราะขายได้น้อย มาลูกค้าหันมาซื้อ Terra เลย ฉันเหลือ Terra ตัวเดียว ใช้ Base on ของ Navara นี่แหละ พัฒนาปรับปรุงขึ้นมาเป็น พี พี วี X-Trail ว่าน้อยแล้วนะ Terra เมื่อเดือนกันยายนผมให้ทายท่านผู้ชม ขายได้เท่าไหร่ ครั้งแรกในชีวิตผมเหมือนกันนะที่เห็นตัวเลขนี้ Nissan Terra ในเดือนกันยายนขายได้ นี่ครับ ไม่ใช่สิบนะ หนึ่งคัน น้อยกว่าปีที่แล้วช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าเดือนสิงหาคมที่เคยขายได้ หนึ่งร้อยหก คัน Terra ขายได้หนึ่งคัน X-Trail ที่ผ่านมาก็หน่วยเป็นสิบนะเลิก X-Trail หวังว่าจะมาขาย Terra อ้าวลูกค้าหายไปไหนหมดนะ Terra ขายคันเดียวตัวเลขนี้ยังเป็นตัวเลขที่ผมสงสัยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Nissan Terra เขาไม่ได้ผลิตหรือว่าเขายังไม่ได้ส่งหรือว่าอะไรเกิดขึ้นตัวเลขนี้หนึ่งคันผมไม่เคยเจอในชีวิตการทำข่าวผมนะ ขายได้หนึ่งคันกับรถที่ประกอบในประเทศด้วยเดี๋ยวในงานมหกรรมยานยนต์เนี่ยหรือว่าในเดือนต่อในเดือนหน้าเนี่ยถ้าผมมีโอกาสได้เจอกับผู้บริหารของนิสสันนะครับก็จะต้องถามไถ่นะเอาเหตุผลเอาสาเหตุมาให้ได้ว่าทำไม Nissan Terra ขายได้เพียงหนึ่งคันนี่น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์นิสสัน ประเทศไทยเลยนะรุ่นที่ประกอบในประเทศและขายได้หนึ่งคันต่อเดือนแล้วอย่างนี้ไม่ต้องเลิกไปกับ X-Trail ไม่ต้องเลิกไปกับ Sylphy ไม่ต้องเลิกไปกับ Teana เลยเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเขาส่งออกเท่าไหร่ตัวเลขส่งออกก็คงจะหลายร้อยคันอยู่นะครับเพราะตลาดฟิลิปปินส์ Terra ดีเหลือเกิน นะก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่ในเมืองไทยคันหนึ่งก็เอ๊ะมันมันแปลกๆนะครับตัวเลขนี้แต่สาเหตุของตัวเลขนี้เดี๋ยวต้องรู้กันว่าเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะไปตามหาเหตุผลมาให้นะครับท่านผู้ชมครับว่าทำไม Terra ถึงขายได้หนึ่งคันมันต้องมีเหตุผลแหละมันไม่ใช่ว่าลูกค้าไม่เอาขนาดนั้นหรอก แต่ว่าน่าจะมาจากเรื่องของการประกอบเรื่องของอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวรู้กันในไม่นานนี้ครับ autolifethailand และผมนะครับจะไปหาคำตอบของ Nissan Terra มาให้และนี่แหละครับกับการรายงานตัวเลขยอดขายรถกระบะและรถ พี พี วี เมืองไทยนะครับเรายังมียอดขายรถ เอส ยู วี อยู่บอกคร่าวๆแล้วกันนะในตัวของ เอส ยู วี อ่ะผมก็ทำไม่ทันแล้วช่วงนี้งานเยอะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวดูให้ในส่วนของแหมเราก็ตัวเลขเราก็เยอะเหลือเกินนะเดี๋ยวกันนะ Toyota Corolla Cross ใช่ไหมแหม Toyota Corolla Cross นะครับท่านผู้ชมครับ Toyota บอก ซี เอส ยู วี ใช่ไหมแต่ดูแล้วมันอยู่ในกลุ่ม บี เอส ยู วี แล้วกันนะว่าเป็นอยู่ในกลุ่ม B แล้วกันนะถ้า บี เอส ยู วี เนี่ย Toyota Corolla Cross เนี่ยน่ากลัวนะเบอร์หนึ่งในตลาดไปแล้วตอนนี้ สองพันสองร้อยสาม คันโอ้โหมหาศาลและถ้านับตั้งแต่เปิดตัวนะขายไปแล้ว ห้าพันห้าร้อยแปดสิบห้า คันในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในตลาด บี เอส ยู วี แน่นอนนะครับและในส่วนของ ซี เอช อาร์ ก็แต่ ซี เอช อาร์ นี่ตกลงเรื่อยๆนะ ซี เอช อาร์ ในเดือนกันยายนเนี่ยขายได้แค่เจ็ดร้อยยี่สิบห้าคันนะครับสิงหา เก้า ร้อยสามสิบสี่ กรกฎาคม หนึ่งพันสี่ร้อย ตกลงมาเรื่อยๆนะครับในส่วนของ Toyota ซี เอช อาร์ ส่วนหนึ่งโดน Toyota Corolla Cross กินแน่นอนนะครับเพราะลูกค้าในแบรนด์ Toyota น่าจะกินกันเองแล้วล่ะนะครับว่า Corolla Cross เนี่ยกินไปเยอะเหลือเกิน ตอนนี้ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบห้า คันในส่วนของสะสมนะ แล้วถ้าเป็นคู่แข่งของเขาล่ะ Honda อ่า Honda เอช อาร์ วี นะครับ เอช อาร์ วี เลยเอาตรงๆไป Honda เอช อาร์ วี อยู่ เจ็ดร้อยเก้า คัน ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ เจ็ดร้อยเก้า คัน น้อยกว่าปีที่แล้วด้วย Honda เอช อาร์ วี ปีที่แล้วขายได้ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ คัน นี่ Honda เอช อาร์ วี นี่แพ้ Toyota ซี เอช อาร์ ด้วยนะ Toyota ซี เอช อาร์ ยัง เก้าร้อย กว่าคัน นี่ เอช อาร์ วี อยู่ เจ็ดร้อยเก้า คัน แต่ถ้าเกิดว่า Honda ไปรวม บี อาร์ วี ด้วยล่ะ บี อาร์ วี นี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คันนะครับ เขาก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดเกือบเก้าร้อย คัน ยังไงก็แพ้ ยังไงก็แพ้ Toyota ซี เอช อาร์ นะครับ เออ น่าสนใจ น่าสนใจตลาดนี้นะครับ แล้ว ซี เอ็กซ์ สาม ล่ะ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม โอ้โห นี่ตุยนุ้ยเลย ซี เอ็กซ์ สาม เดือนกันยายน ซี เอ็กซ์ สาม ขายได้แค่ สองร้อยหกสิบเก้า คัน นี่ <coughs> ลดลงมาพอสมควรนะ แม้ว่า ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยจะลดราคาลงไปแล้วนะ ปรับลดราคาลงไปแล้วเนี่ยขายได้ สองร้อยหกสิบเก้า คันเท่านั้นนะครับในเดือนกันยา แต่ตัวที่ทำให้ Mazda ยิ้มได้คือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ขายได้ ห้าร้อยสามสิบสอง คัน อ่ะอ่ะอ่ะก็ยังพอได้อยู่นะครับ แต่ก็ลดลงจากเดือนสิงหาคมนะ สิงหาคมนี่ขายได้ แปดร้อยยี่สิบห้า คัน เดือนที่แล้วเนี่ยเดือนกันยายนขายได้ ห้าร้อยสามสิบสอง คัน ก็ยังดีก็ยังดีนะครับ โอ้ นี่ตลาดนี้ก็มีความตื่นเต้นอยู่ อ่า Nissan X-Trail นะครับเมื่อกี้อ่าพอมาดูตารางตลาดนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบอกอีกตัวหนึ่ง Terra นี่ขายได้หนึ่งคันใช่ไหมเมื่อกี้ผมบอกแล้ว พี พี วี ขายได้หนึ่งคัน X-Trail X-Trail ที่เลิกขายไปแล้วเนี่ยเคลียร์สต็อกไปเคลียร์สต็อกมาเนี่ยขายได้ สิบสาม คัน ก็ยังดีนะยังดี สิบสาม คันก็ยังดีกว่า Terra แหละแต่ที่เหนื่อยที่สุดคืออะไรครับท่านผู้ชมครับนิสสันเนี่ยนิสสันคิกครับท่านผู้ชมนิสสันคิกเนี่ยขายได้แค่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด คันเองนะในเดือนกันยายน และตั้งแต่ส่งมอบรถได้ดีกว่า ไม่ใช่ตั้งแต่เปิดตัวตั้งแต่ส่งมอบรถได้นะครับ สาม เดือนละส่งมอบรถไปได้ทั้งสิ้น แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คันเองอ่ะโหผมว่านิสสันเหนื่อยนะเหนื่อยมากกับเจ้านิสสันคิกตัวนี้นะครับไม่ใช่ของเขาไม่ดีนะ แต่การรับรู้หรือว่าในเรื่องของออปชันบางอย่างนะฟังก์ชันบางตัวของนิสสันเองเนี่ยผมว่าเขายังตอบโจทย์คนไทยไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัสดุอุปกรณ์ภายในของเจ้านิสสันคิกเนี่ยมันดูเป็นอีโคคาร์เกินไป มันดูไม่ได้ลดราคาเป็นล้านเลยทำให้ลูกค้าเนี่ยมองแล้วเหมือนเอานิสสันอเมร่ามาโปะอยู่กับนิสสันคิกเกินไปไม่มีความแตกต่างกันเกินไปนี่แหละคือปัญหาหลักของนิสสันคิกและอีกหนึ่งอย่างคือลูกค้ายังไม่เข้าใจระบบการทำงานของเครื่องยนต์ e-power ว่า e-power เขาดีอย่างไรมีจุดเด่นอย่างไรเขาเป็นรถไฟฟ้า ในรูปแบบใด เดี๋ยว autolifethailand.tv และผมนะครับจะมีการนำเจ้า Nissan Kicks เนี่ยไปใช้งานจริงอย่างเต็มรูปแบบทั้งในเมืองทั้งต่างจังหวัดมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบกันครับว่า Nissan Kicks เนี่ยใช้งานจริงๆเนี่ยควรใช้งานอย่างไร ประสิทธิภาพจริงๆของเขาเป็นอย่างไรจะดีหรือไม่ดี ดีในมุมไหนไม่ดีในมุมไหน ฟังก์ชันไหนน่าใช้ ฟังก์ชันไหนไม่น่าใช้ ไม่นานเกินรอครับ เต็มรูปแบบครับกับ autolifethailand.tv และเจ้า Nissan Kicks ด้วยครับ และวันนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาในการรับชมการเล่าข่าวรายงานยอดขายรถยนต์บ้านเราในวันนี้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาในการรับชมครับ ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ